คือถ้าผมอะคิดเลยว่าโอ้โหถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ชีวิตเราเราจะเล่นได้ไหมแต่คือมันเป็นชีวิตเราเราเลยแบบโอ้โหภาพแบบตอนนั้นอะนึกย้อนแล้วแบบ มันก็
ขึ้นเลยมันขึ้นมาเลย
ร้องไห้ออกมาเลย
ใช่ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ทุกอย่างที่แบบประกอบกันมาทำให้แบบโอ้โหอารมณ์อินได้
ใช่แล้วดวงด้วยดวงดีมากเลยน้ำตาออกข้ามกล้องพอดีเลยคิดดูถ้ามันออกข้างนี้ทำไง
อ๋อ
เราก็ต้องหมุนหมุน
กล้องก็ไม่เห็น
คือเรา
<laughs> ผมคงต้องรับหน้าหากล้องพี่พัดแล้วก็เงี้ยแล้ว
ไม่ แล้วเรา โอ้โหโอ้ตาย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 
แบบรับ
ปล่อยสะบัดปล่อยสะบัดเลย
ไลติ้ง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แล้วเราเลือกไม่ได้ด้วยนะน้ำตาจะไหลข้างไหนอะไรยังไงก่อนนะ
อืม
ใช่
เฮ้ยเออ
โชคดีมากครับ
เฮ้ยโหนี่เรียกว่าจังหวะเป๊ะมากแต่ว่าที่สำคัญเลยถ่ายทอดยากแน่ๆนะครับเพราะว่าในผมไปดูมาแล้วแล้วก็คือมันจะใช้เป็นเสียง
ครับ
voice over ของนัทใช่ไหมแล้วแต่ว่า
ใช่ครับ
ในตัวหนังเองเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่ไม่ได้พูดเลย
เดินแบบเดินหาดูต้นไม้แล้วพอเดินมาเจอปุ๊บถ่ายทอดจากสีหน้าอารมณ์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับแล้วก็ลิงก์ด้วย voice over
น้องนัทเขาทำได้อยู่แล้วเพราะว่าการแสดงเขา เยี่ยม
ก็ไม่ <laughs> ดูติดขัด
ดูเหมือนแบบ
ดูแบบ
ไม่
จะชมแต่อะไรวะ
ก็คือการแสดงของน้องเขาดีไง
อ่า
เอ อเขาเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
โอ้ยก็ไม่ทิปเลย
นี่ คือสารที่จะสื่อใช่ไหมว่าจะบอกจะชมใช่ไหมนี่คือจะชมอ๋อ
เออจะชมน้องเขา
โอ้เอาเรื่องการแสดงเราก็ผ่านไปแล้วกันนะฮะก็ไปติดตามได้ในโรงภาพยนตร์นะครับสามมิติดูกัน
อ่า ครับ
อืม
ทะลุอุ้งเลย
ล่าฝ่าฝัน
อ่า ใช่ครับ
Confession of the Winner คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันบ้าง
อ่า
เพราะอยู่ในอัลบั้มโปรเจกต์นี้ด้วย
ใช่
อืม
โปรเจกต์นะฮะโปรเจกต์
ครับ The Winners
The Winner
The Winners Project นะครับเพลงนี้ซิงเกิลที่2แล้วใช่ไหม
Project ใช่ครับชื่อเพลงว่าเพราะเธอครับผม
เพราะเธอ
ใช่
เพราะเธอหรือเปล่า
ได้แรงบันดาลใจมาจากแคท
อ่า <laughs> ไม่ใช่
ก่อนไม่เคยเหงา
เจอหน้าแคทแล้วก็แบบคิดเป็นเพลงนี้เพราะเธอ
เพราะ เพราะเธอ
เพราะเธอเนี่ยทำให้ฉันอยากจะออกไปที่อื่น
สับสน เธอทำฉันสับสนทำให้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะจุดนี้เพราะเธอเพราะ
เอาเหรอ อืม
อ่า
อันนี้พอเราฟังชื่ออยู่เฉยๆเนี่ยมันเป็นได้ทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็ว
อืม
ระบุ ขึ้นมาให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึงดีกว่าเป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไงครับ
ครับ ได้ครับก็ เป็นเพลงเร็วครับที่มีจังหวะแบบว่าสนุกสนุกหน่อย
เต้นได้
เต้นได้เต้นได้
เพลงเร็วเต้นไม่ได้มั้ง
โอ้โห
โอ้
อยากจะให้ยกตัวอย่างเพลงเร็วเต้นไม่ได้ไหม
อ่ะ
Linkin Park เนี่ย
เต้นยังไงดี
เต้นได้แค่นี้เต้นได้แค่นี้
อย่างน้อยมันก็โยกได้ไง
เออมันก็โยกกันได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ
พยายามเต้นแล้วใน
เฮ้ย
Linkin Park คนข้างๆไม่เต้น
ไม่ใช่ เออ
กับเราเลยอ่ะ
ก็มีเต้นบ้างแล้วก็คือเวลา feel สดที่เราไม่ได้เต็ม steam แดนเซอร์เนี่ยก็เป็นเพลงแบบแค่โยกโยกกันตามไปก็ได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
นะแล้วความหมายเนื้อหาของมัน
เนื้อหาของเพลงเพราะเธอเนี่ยคือเป็นเพลงที่พี่ไก่กับผมเนี่ยเขียนขึ้นมาแต่งขึ้นมาจากความ ความรู้สึกของผมโดยตรง
อืม
คือถ้าบอกถ้าเปรียบเทียบกับรู้ไหมกับเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนเราคุยกันจากเนื้อเรื่องที่อาจจะไม่ใช่ตรงกับนัดจริงๆ
ยังไม่เป๊ะยังไม่เป๊ะ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับเป็นเหตุการณ์ความรักที่เกิดขึ้นจริงกับทุกคน
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าตรงกับเราซะทีเดียวเนี่ยไม่แต่ว่าเพลงเพราะเธอเนี่ยคือตรงใช่เลยเพราะว่าพี่ไก่เนี่ยเขียนเพลงนี้มาจากไดอารี่ที่ผมเขียนส่งไป
อืม
อื
อืม
ใช่ครับคือผมมาเขียน
ม
แล้วพี่ไก่แอบอ่าน
ไม่ผมให้พี่ไก่อ่านครับ
โอ้
ผมต้องให้พี่เขาอ่านเพื่อเป็นไอเดียว่าพี่เขาอยากหยิบเรื่องไหนมาแต่งเป็นเพลง
พี่ไก่ก็อ่านอ่านแล้วก็พี่ไก่นะอ่านแล้ว
พี่ไก่ไม่ใช่พี่โจ
แล้วก็แอบไปเมาส์ทีหลัง
เออแล้วก็ไปลง บล็อกเขียนบล็อกตัวเอง
เขียน
Natthew มันอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยผม
พี่ไก่ไม่ใช่พี่โจนะ
ใช่ใช่
<laughs>
ถ้าเป็น
ถ้าเป็น
พี่ไก่นั่น
พี่โจหนูเชื่อ
ใช่
พี่ไก่เออ
ใช่พี่ไก่น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะถ้าเกิดให้ผมอ่านเนี่ยโอ้ย
ใช่ครับ
ไม่รอด
ถึงไหนตอนไหน
ขนลุกขนลุก
ครับผมก็คือในไดอารี่ที่ผมเขียนไปครับเป็นแบบผมเขียนเกี่ยวกับขอบคุณคนที่รักผมทุกคน
อืม
ที่แบบว่าเหมือนให้โอกาสแล้วก็เปิดรับเราเข้ามาในจิตใจคือใน moment หนึ่งอะผมก็รู้สึกว่าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบ คือเราอะ มีต่อให้เรามีความมุ่งมั่นอยากเดินตามความฝันแบบนี้ทำสิ่งที่เรารักแบบนี้แต่สุดท้ายถ้าเราเดินอยู่คนเดียวอะมันจะเป็นยังไงไง
อืม
แล้วแบบเฮ้ยเราจะมุ่งมั่นอยู่คนเดียวแล้วสู้อยู่คนเดียวมันก็คงแบบ
ถามเขาสิเนี่ย
ไม่ใช่
มันจะเป็นยังไง
อะไร
เขาเดินเขาเดินเขาเดินไปไหนมาไหนเดินคนเดียวตลอดเลย
พี่ไปคนเดียวพี่กำลังว่าจะหาคนแบบมาเดินด้วย
เออ
<laughs> มาเดินด้วย
มาเดินด้วย
มันเดิน พี่ชอบคนสุพรรณ พี่พูดเหนือ โอ้ยเอออ่ะก็คือ
นั่นแหละ
มีคน support มีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะแบบถ่ายทอดก็เลยเขียนเป็นไดอารี่เป็น แบบเขียนเป็นความรู้สึกเนี่ยครับ
อืม
อืม
แล้วก็ส่งให้พี่ไก่อ่านอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็มีหลายเรื่องมากแต่พี่ไก่เขามาสะดุดตรงเรื่องนี้แหละ
อืม
ผมชื่อเรื่องว่าขอบคุณเฉยๆเลย
อืม
แล้วก็พี่ไก่เขาชอบประโยคที่ผมเขียนคือผมเขียนว่าขอบคุณแล้วก็มีประโยคนึงผมเขียนว่าขอบคุณที่รักในสิ่งที่ผมเป็นไม่ใช่ในสิ่งที่อยากให้ผมจะเป็น
อืม อืม
เงี้ยแล้วพี่ไก่เขาอ่านตรงนี้แล้วแบบเขาสะดุดแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนแบบ ไอเดียเพลงของเขาว่าสามารถมาได้จากประโยคนี้
อ
เขาก็เลืย
ม
เลือกบทความนี้มาแต่งเป็นเพลงใช่ครับเนื้อหาก็เลยจะเป็นแบบขอบคุณคนที่รักเราที่
ปิ๊งขึ้นมาจากตรงนี้เลยกึบกึบนี่ไม่
สนับสนุนเรา
อะไร
ก็คือนี่ไงกึบกึบเครื่องหมายคำพูดของป๊อปตรงประโยคนี้
อ๋อ ปันหนูปันหนู
อ๋อ
กึบกึบ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวหลังเอาไปใช้บ้าง
คำคงจะน่ารักเลยกึมกึม
กึบกึบ
ไม่ได้เหมาะกัน
นี่ฝรั่งเขาใช้กันนี่พี่คนอังกฤษ
ไม่ได้เหมาะกับหน้าตา
อ่า
อังกฤษหรือแอฟริกาใต้ สักอย่าง
ไปกระทายขาวกว่าฉันอีกเยอะเลย
เอาละ
ดูทีมฟุตบอลโอ้อ้าวก็คือกลายเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
มาพูดถึงพี่ไก่กันบ้างเมื่อกี้พี่ไก่ขึ้นมาหลาย
อืม
อืม
ทีทำไมมาอีกแล้วโปรดิวเซอร์คู่บุญ
ใช่ คู่บุญมากครับผมก็ทำงานกับพี่ไก่มา3ซิงเกิลเดี่ยวในชีวิตก็อยู่กับพี่ไก่ตลอดครับ
มา ก็อย่างนี้สบายแล้วสิอย่างนี้ตอนที่แบบ คุยงานพูดคุยอะไรกันยังไงทุกอย่างก็รู้กันหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับก็
ก็ดังทุกเพลงเลยนะที่ผ่านมาเพลงของเขา อันนี้พี่ไม่ได้พูดปลอบใจนะ มันคือเรื่องจริง
เออขอบคุณครับ
แนะนำ GUG ไป
พี่ไก่
ไหว้พี่ไก่ดีกว่าพี่ไก่ค่ะ
ออกมาเต้นแบบอะหน่องน้อง
อย่างนี้
หน่องน้อง เฮ้ย
อาจจะไม่
ทำไมพี่ไก่ต้องทำเพลงอย่างนั้น
<laughs> พี่ไก่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
ทำไมต้องทำเพลงอย่างนั้นด้วยไม่เข้าใจ
ไม่แต่เพลงพี่ไก่ทุกเพลงที่แต่งให้น้องนัทอะเพราะเราดังทุกเพลงเลย
โอ้ขอบคุณครับต้องขอบคุณพี่ไก่ด้วยเพราะว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จผมคิดว่าเป็นเพราะว่าเรา คนภาษาเดียวกันอ่ะเราคุยกันรู้เรื่องแล้วผมกับพี่ไก่เป็นคนเหมือนแบบ พวกอารมณ์ศิลปินจ๋าจะเล่นอะไรปะเนี่ย
เปล่าที่เขายิ้มเพราะว่าเอ๊ะแล้วหรือว่าเราคุยกับโปรดิวเซอร์เราไม่รู้เรื่องวะ เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มเขาเริ่มแบบเอ๊ะเอ๊ะ
จีดูจี
นี่ยังไงวะเนี่ยเราเป็นต่างดาวหรืออะไรวะ
เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่า เราคนเยอะแล้วเราพูดกันคนละภาษาหลายๆอย่างปุ๊บแล้ว
แยกกันพูดหรือเปล่า
พี่โปรดิวเซอร์เราไม่รู้จะฟังใครเอ๊ะอะไรบ้างอะไรบ้าง
จะคุยกับใครดี
นี่ภาษาเดียวกัน
อันนี้นี่เขาพูดภา
เออ
ษาดนตรีภาษา
เออเหมือนคือผมกับพี่ไก่เป็นคนแบบอารมณ์ศิลปินเหมือนกันไงครับเวลาเราพูดก็จะ
อืม
get อะไรง่ายๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยทำงานกันมาสะดวกสบายมาถึงซิงเกิลที่3แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ซิงเกิลนี้ก็เรียกว่าน่าจะ ตามกันไปตามซิงเกิล2ซิงเกิลแรกกันไปแบบโอ้โหฮอตฮิตติดชาร์ตนะครับ
โอ้ครับ
ไปที่ไหนก็ได้ยินบ่อย
อ่ะ พอพูดถึง
โอ้โห
จริงๆนี่เรื่องจริง
แต่ว่า แบบต้องถามว่าจุดประสงค์ของผมสำหรับเพลงนี้จริงๆอ่ะคือผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะต้องแบบขึ้นชาร์ตทะลุอะไรเหมือนแบบ
เปรี้ยงปร้างอะไรอย่างนี้
เมื่อฉันกับรู้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าถามความรู้สึกคือไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเพราะว่าความตั้งใจแรกตั้งแต่เราเขียนไดอารี่เนี้ยเราไม่ได้เขียนไดอารี่เรื่องเนี้ยเพื่อติดชาร์ตไง
อืม
เราเขียนไดอารี่เนี้ยขึ้นมาเพื่อความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทุกคนที่รักเราจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเพลงเพลงนี้แค่แบบคนที่เขารักเราเขาได้ฟังแล้วเขาได้รับรู้ความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอดให้เขาฟังอ่ะเนี่ยคือจุดประสงค์ที่ผมร้องเพลงนี้
ฟังไว้นะคะ
ครับ
เรียกว่าก็ถูกแล้วนี่โอ้โหแต่ติดใจอยู่ตรงที่ว่าเขียนไดอารี่เพื่อติดชาร์ต
แล้วก็
ผมอยากจะเขียนไดอารี่เพื่อติดชาร์ตจังเลยผมจะเขียนยังไงวะ จะเขียนให้เพลงตัวเองบ้าง
เขาเขียนออกมาจากใจเขาจริงๆไง
เออเราไม่ได้แบบจุดประสงค์ตรงนั้นแต่ว่าถ้าเกิดอันนั้นมันก็เหมือนผลพลอยได้ที่คนรักเพลงเราเยอะอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
คราวนี้มาพูดในส่วนของ MV กันบ้าง
ครับ
อืม
นะครับ
ถ่ายทำ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สนุกดีครับแต่ว่าถ่ายกันอยู่ตั้งสอง location 2 วันนะครับผม
อืม
ในเนื้อหาก็เป็นแนวไหนในเนื้อหาของ MV ลิงก์กับเพลงอย่างนี้เลยไหมหรือว่า
ลิงก์เลยครับแต่ว่าในคือตอนผมเขียนไดอารี่แล้วพูดถึงเพลงเนี่ยคือผมแบบหมายถึงทุกคนจริงๆรวมถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆครูบาอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใน MV เนี้ยก็จะเน้นหลักไปที่แฟนคลับเจาะไปที่แฟนคลับเลยอะไรเงี้ยครับผม
ก็นี่ไปเข้าไปถ่าย MV กับเขามาป่ะครับ
ใช่ก็ไปเข้าซีนกันมาด้วยกันหมดเลย
อันนี้ไปถ่ายกันมาหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ได้ค่าตัวกันไป
โอ้ย
ดารานะก็
บางคนนี่ทุกคนนั่งปิดหน้าปิดตาอยู่เลย
นี่ ได้ค่าตัวกันหมดเลยนะ
นี่เหรอครับไม่ได้ไม่ได้
ได้เป็นได้
ใส่หัวยิกยิกไม่ได้ไม่ได้บ้าเหรอ
เออ
ได้เป็นกระเพาะปลา
ใช่ไม่ได้กระบอกปากอ๋อ
แล้วก็พอปลาบางคนก็ไม่ได้กินด้วยเรื่องของเรื่อง
เขามาด้วยใจ
หมดก่อน เออ
อืม
เพราะเธอเหมือนกันนี่เพราะ Natthew ก็เลยมาอย่างนี้
อ๋อ
เข้ากับ MV
เฮ้ยเออก็ได้อยู่นะ
เออได้
ใช่
เออได้อยู่
เดี๋ยวเขียนไดอารี่ก่อน
นั่นนั่นนะ
ยังขอสมุดเล่ม